สวัสดีครับอาจารย์บุรินทร์ บรรทวงศ์สาขาวิชาการตลาดดิจิทัลครับ ในคลิปนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องการกำหนดราคา ในหัวข้อวัตถุประสงค์ของการกำหนดราคาขององค์กรธุรกิจครับ ในบทนี้เนี่ยเราก็จะมีด้วยกัน 8 หัวข้อด้วยกันครับมาถึงหัวข้อที่2นะครับวัตถุประสงค์ของการกำหนดราคา ครับโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าธุรกิจ นะครับจะมีวัตถุประสงค์ของการกำหนดราคาว่าเราจะกำหนดราคาสูงหรือต่ำหรือปานกลาง เพื่ออะไรครับ นะครับเราจะไม่มีสูตรตายตัวว่าจะต้องกำหนดราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ขององค์กรธุรกิจครับ เรามี4วัตถุประสงค์หลักๆก็คือ 1. วัตถุประสงค์เพื่อความอยู่รอดของธุรกิจหรือ survival วัตถุประสงค์ที่2ธุรกิจอาจที่จะต้องการสร้างกำไรสูงสุดหรือ profit maximization วัตถุประสงค์ที่3ธุรกิจอาจจะต้องการเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาด market share นะครับหรือวัตถุประสงค์ที่4ธุรกิจต้องการที่จะเป็นผู้นำด้านคุณภาพนะครับ quality leadership นะครับซึ่งวัตถุประสงค์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับ4วัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยครับ เราก็จะมีกลยุทธ์ในการกำหนดราคากว้างๆที่แตกต่างกันครับ เรามาดูวัตถุประสงค์แรกครับ วัตถุประสงค์ของการกำหนดราคาเพื่อความอยู่รอดหรือ survival หากในสถานการณ์ที่ ธุรกิจประสบปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันที่รุนแรง หรือสภาพเศรษฐกิจสภาพการตลาดที่ตกต่ำธุรกิจอาจจะต้องการเงินสดมาหมุนเวียนธุรกิจ ให้อยู่รอดไปก่อน ให้ได้เงินสดมาที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนของธุรกิจไปก่อน ทำอย่างไรครับ เนาะธุรกิจ อาจจะต้องตั้งราคาต่ำๆเพื่อดึงดูดลูกค้า ให้มาใช้บริการให้มาซื้อสินค้า นะในการตั้งราคาต่ำๆเพื่อดึงดูดลูกค้ามาเนี่ยไม่ได้ต้องการหวังกำไรอะไรหรอกนะครับ ต้องการที่จะมานะครับนำเงินมาใช้จ่ายในธุรกิจมา เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานครับ เพื่อทำให้ธุรกิจอยู่รอดหรือดำเนินการต่อไปได้ก่อน แต่หลังจากพ้นวิกฤตนะครับเศรษฐกิจกลับมาดีแล้วก็อาจจะต้องปรับกลยุทธ์ครับเพื่อนำมาซึ่งกำไรในโอกาสต่อไป ผมยกตัวอย่างเช่นในช่วงของโควิด -19 ครับ นะครับช่วงโควิด -19 ในธุรกิจโรงแรมที่พักอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยครับ ประสบปัญหาหนักเลยครับ ผู้คนนักท่องเที่ยวไม่เดินทางครับ นะธุรกิจแทบจะอยู่ไม่ได้ทำไงครับ ในจำนวนนั้นเนี่ยจำนวนลูกค้าก็มีเพียงน้อยนิดก็ต้องแย่งกันครับ ธุรกิจโรงแรมต่างๆก็ลดราคา จากราคาปกติเหลือเพียงแค่ 30% ไม่ใช่ลด 30% นะครับ ลดเหลือ 30% เช่น ปกติราคาโรงแรม 1,000 บาทก็จะคิดแค่ 300 บาทครับ เพื่ออะไรครับเพื่อดึงดูดให้นักเดินทางนักท่องเที่ยวที่มีเพียงน้อยนิดในช่วงเวลานั้นมาใช้บริการให้ได้มากที่สุดให้ได้เงินสดเพียงพอหมุนเวียนในธุรกิจเท่านั้นพอครับ พอพ้นภาวะวิกฤต โควิด -19 แล้วเป็นไงครับก็ค่อยๆปรับราคากลับขึ้นมาครับ วัตถุประสงค์ของการกำหนดราคาขององค์กรธุรกิจแบบที่2เราเรียกว่าธุรกิจอาจจะต้องการกำหนดราคาเพื่อสร้างกำไรสูงสุด นะครับ เวลาเราต้องการสร้างกำไรสูงสุดแน่นอนครับ เราต้อง เพิ่มราคา เราต้องเพิ่มราคาให้เยอะๆนะครับเพื่อให้ เราสามารถที่จะทำกำไรในช่วงเวลานั้นๆได้แต่สถานการณ์ไหนล่ะครับที่เราสามารถกำหนดราคาสูงๆเพื่อให้ได้กำไรสูงสุด โดยอาศัยการวิเคราะห์ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาครับ เราต้องใช้เครื่องมือนี่ครับ เราต้องวิเคราะห์ ความยืดหยุ่นอุปสงค์ต่อราคาลักษณะเป็นอย่างไรครับ เวลาเราเพิ่มราคาครับเราต้องเข้าใจว่าเวลาเราเพิ่มราคาสินค้า ความต้องการซื้อของผู้บริโภคก็จะลดต่ำลงครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลดราคา ความต้องการซื้อของผู้บริโภคก็จะเพิ่มสูงขึ้น งั้นถ้าเกิดว่าแน่นอนครับถ้าเราเพิ่มราคาผู้บริโภคซื้อเราน้อยลง นะครับแต่ก็จะมีผู้บริโภคนะครับอยู่จำนวนหนึ่ง ที่ยัง ยอมซื้อนะครับที่ยังอยากจะซื้อสินค้าของเราด้วยเหตุผลที่ สินค้าเรามีความแตกต่างจากคู่แข่งมากครับ มีความโดดเด่น มีความแตกต่างและผู้บริโภคอยากได้ อาจจะเป็นสินค้านวัตกรรมครับ ผู้บริโภคยอมที่จะจ่ายสินค้าในราคาแพงขึ้นครับนั่นคือโอกาสที่เราสามารถทำกำไรได้ นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยี Neuralink ของ Elon Musk ครับ เป็นเทคโนโลยีที่เขาสามารถฝังชิปเข้าไปในสมองครับ เราสามารถมีหน่วยความจำเพิ่มขึ้นนะครับเราสามารถที่จะ สื่อสารหรือเชื่อมต่อนะครับกับอุปกรณ์อะไรต่างๆมากมายนะครับโดยสั่งงานตรงจากสมองครับ เรานึกถึงรีโมทคอนโทรลใช่ไหมครับ รีโมทคอนโทรลเนี่ยเราสั่งงานด้วยมือใช่ไหมครับแล้วก็เราใช้วิธีกดจากมือนะครับ นั่นคือการสั่งงานด้วยมือครับแต่ต่อไปนี้รีโมทคอนโทรลนะครับไม่มีความจำเป็นแล้วครับเราใช้ Neuralink สั่งงานตรงจากสมองได้เลยครับ ใช่ไหมครับ เทคโนโลยีนี้ครับจะมีผู้บริโภคหลายๆคนหลายๆกลุ่มที่เขา ยินยอมจ่ายครับในราคาแพง วัตถุประสงค์ที่3ครับ นะครับธุรกิจ อาจจะต้องการเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาด นะครับผมขออนุญาตอธิบายว่าส่วนแบ่งทางการตลาดคืออะไรครับ นะครับดังในรูปครับ ในรูปนี้เนี่ยนะครับผมแบ่งนะครับเห็นไหมครับผมแบ่งเค้กออกเป็น4ก้อนนะครับแบ่งเค้กออกเป็น4ก้อน สมมุติว่าแต่ละก้อนเนี่ยนะครับนะก้อนแรกก้อนสีแดงนะครับ เนาะก็ กะสักประมาณ นะครับ 40% ก้อนที่2นะครับ25ก้อนที่3 25นะครับก้อนที่4นะครับ 10% นะครับ มันคืออะไรครับที่ผมพูดถึงเค้ก4ก้อนเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นมีลูกค้าอยู่100คนนะครับ ลูกค้า100คนเนี่ย40คน ไปซื้อสินค้าของบริษัทสีแดง ครับมี25คนไปซื้อสินค้าของบริษัทสีน้ำตาล มี25คนมาซื้อสินค้าของบริษัทสีเหลือง และมี10คนมาซื้อสินค้าของบริษัทสีเขียว เห็นไหมครับลูกค้า100คน แบ่งกันไปซื้อสินค้าในแต่ละแบรนด์แต่ละ บริษัท คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า เรา เป็นบริษัทสีเขียวไงครับเรามีลูกค้าที่มาซื้อสินค้าของเราอยู่10คน คราวนี้เราก็อยากจะให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าเรามากขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าเรามากขึ้นนะครับเราก็ต้องทำไงครับ นะเราก็ต้องเพิ่มจำนวนลูกค้าของเราแต่ในขณะเดียวกันที่เราเพิ่มลูกค้าของเรามันก็ต้องไปลด นะครับ เราก็ต้องไปแย่งลูกค้าจาก บริษัทใดบริษัทหนึ่งใน3บริษัทที่เหลือเนี่ยครับ เราก็ต้องไปแย่งลูกค้าจากบริษัทสีแดงสีน้ำตาลสีเหลืองมาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสมมุติว่าผมอยากจะเพิ่มลูกค้าผมจาก10คนเป็น15คนส่วนแบ่งทางการตลาดผมจาก 10% ก็เป็น 15% แล้ว แต่5คนนั้นมาจากไหนครับ5คนก็อาจจะมาจากสีแดง2คนสีน้ำตาล2คนสีเหลือง1คนเห็นไหมครับ ส่วนแบ่งจากการตลาดของผมเพิ่ม ในทางตรงกันข้ามส่วนแบ่งทางการตลาดของคู่แข่งก็ลดครับ นะฉะนั้นกลยุทธ์หนึ่งที่ผมจะไปแย่ง ลูกค้าไปเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดของผมได้ก็คือ นะผมต้องตั้งราคาสินค้าให้ต่ำกว่าคู่แข่งครับ เพื่อดึงดูดให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าของผมมากขึ้น ให้ผู้บริโภคนะครับเปลี่ยนใจจากซื้อ3บริษัท3 4นี้มาซื้อสินค้าจากบริษัทของผมมากขึ้น เห็นไหมครับ นั่นคือวัตถุประสงค์ที่3มาดูวัตถุประสงค์สุดท้ายครับ วัตถุประสงค์ที่4ถ้าหากเรา จะต้องการ เป็นผู้นำด้านคุณภาพในใจผู้บริโภคนะ เราอาจจะต้องตั้งราคาสูงครับ แต่คำว่าเป็นผู้นำด้านคุณภาพในที่นี้ผมกำลังสะท้อนถึงคำว่า brand image นะครับหรือ ภาพลักษณ์ ของ ตราสินค้า โดยปกติครับผู้บริโภคจะคิดแบบนี้ครับ สินค้าที่ราคาสูง มันจะสะท้อนถึงคุณภาพที่สูงไปด้วยครับ แต่นั่นหมายถึงว่า คุณภาพเราก็ต้องสูงจริงๆนะครับ สูงตามราคาจริงๆนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า ลูกค้าเนี่ยครับ ยอมจ่ายเงิน ในราคาสูงเพื่อซื้อสินค้าเรา ลูกค้าจะมีความคาดหวังว่าหรือมีความรู้สึกว่า สินค้าของเราจะมีคุณภาพ ผมยกตัวอย่างเช่น นะครับกาแฟอเมริกาโน่ในตลาดนะครับ ยี่ห้อไหนแพงสุดฮะ ยี่ห้อไหนแพงสุดผมก็ไปหาข้อมูลมาครับ นะครับ Starbucks แพงสุดครับแก้ว100กว่าบาท นะครับ Amazon เนี่ยนะครับ คุ้มค่าประหยัดที่สุดก็คือ45บาท ใช่ไหมครับ นั่นหมายถึงว่าผู้บริโภคนะครับถ้าเกิดนะครับนะคิดก่อนนะถ้าเกิดผู้บริโภคเริ่มคิดว่าอยากจะซื้อกาแฟที่มีคุณภาพสูงๆนะครับอยากจะซื้ออเมริกาโน่ที่มีคุณภาพสูงๆเขาจะดูราคาก่อนนะ เขาจะดูราคาก่อน นะ ราคาไหนสูงแสดงว่ามันต้องดีคุณภาพมันต้องพรีเมียม นะถ้าผู้บริโภคกลุ่มที่อยากได้คุณภาพพรีเมียมเขาก็จะมามองราคาสูงๆเนี่ยครับมามอง Starbucks นะครับมามอง Dean and DeLuca อปองแปง McCafe Coffee World อย่างเงี้ยครับเขาก็จะมาดูกลุ่มนี้ นะครับแล้วถ้าเกิดเขาต้องการพรีเมียมสุดๆเขาก็จะไป Starbucks ครับ แต่ถ้าเกิดไป Starbucks แล้ว Starbucks ก็ต้องให้คุณภาพที่พรีเมียมด้วยนะครับ เห็นไหมครับ งั้นถ้าเกิดว่า Starbucks อยากจะเพิ่มความพรีเมียมในภาพลักษณ์ของตัวเองว่าจิบ Starbucks แล้วรู้สึกดีนะครับรู้สึก High End นะครับ แล้วซื้อเราต้องการความรู้สึก High End เราก็ต้องซื้อ Starbucks ถือแก้ว Starbucks ถ่ายรูปลง IG มีความรู้สึกว่าตัวเอง High End เหลือเกินนะครับ นั่นแหละครับ เนาะ เราก็ต้องตั้งราคาสูงๆครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับวัตถุประสงค์ของการกำหนดราคานะครับมีอยู่4แบบนะการกำหนดราคาเพื่อความอยู่รอดการกำหนดราคาเพื่อสร้างกำไรสูงสุดการกำหนดราคาเพื่อเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดและเพื่อเป็นผู้นำทางด้านคุณภาพครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ